สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ตสมาร์ทโฟน และการสร้างรายได้ออนไลน์ วันนี้จะเป็นเรื่องราวของ YouTube EP ที่ 3 นะครับ จะเป็นเรื่องราวของวิธีเปิดช่อง youtube ใหม่บนเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ วิธีการมีไม่ยากเลย แล้วก็มีไม่กี่ขั้นตอนด้วยไปดูรายละเอียดกันได้เลยครับ เริ่มต้นนะครับ คุณก็ พิมพ์ URL แบบนี้ครับ youtube.com บนโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมใดๆก็ตามแต่ส่วนใหญ่แล้วผมก็จะใช้ Google Chrome นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะได้หน้าจอในลักษณะแบบนี้ขึ้นมาก็คือเป็นหน้าของ YouTube ทั่วๆไปนั่นเอง จะมีช่องตรงนี้นะครับ ชื่อว่าลงชื่อเข้าใช้นะครับ เราก็นำเมาส์ไปคลิกที่ช่องตรงนี้ได้เลย พอคลิกไปเรียบร้อยนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมเอาไว้นั่นก็คือ username แล้วก็ password ของ Google Account ของเรานะครับ ในเบื้องต้นเราก็ใส่ ชื่อ username ของเราเข้าไปแล้วก็คลิกที่ปุ่ม next นะครับ หลังจากคลิกที่ปุ่ม next เสร็จเรียบร้อย เราก็คลิกไปที่ช่องที่ชื่อป้อนรหัส แล้วก็ใส่ password เข้าไป แล้วก็คลิกที่ปุ่ม next ก็จะเข้าสู่ระบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะเห็นว่าตอนนี้เราเข้าสู่ระบบเสร็จเรียบร้อย ในขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็ทำการคลิกไปที่ไอคอนตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ตัวอักษรนำตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้ชื่อ ของ Google Account ของคุณว่าอย่างไรนะครับ มันก็จะเอาตัวอักษรแรกมานำ ก็จะเห็นว่ามีชื่อนะครับ แล้วก็จะตามด้วยชื่อของ Google Account หรือว่า Gmail ของเรานั่นเองนะครับ มีเมนูแบบนี้ปรากฏขึ้นมาครับ คุณคลิกไปที่ YouTube Studio แบบนี้เลย คลิกไปที่เมนูนี้นะครับ พอคลิกเสร็จเรียบร้อย ก็จะปรากฏหน้าจอตรงนี้ขึ้นมาครับ ชื่อว่าลักษณะที่ช่องของคุณจะปรากฏนะครับ เขาได้ใส่ชื่อ แล้วเขาก็ได้ใส่ Handle เอาไว้ ตัว Handle เองเนี่ยจะเป็นอะไรที่เขาตั้งมาให้ ส่วนชื่อเนี่ยเขาจะเอาชื่อ แล้วก็นามสกุลของเรามาใส่เอาไว้ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยน ชื่อให้เป็นช่องของเราเป็นชื่อใหม่ เราก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ จะภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ใส่เข้าไปได้เลย และตัว Handle เองนะครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมขออนุญาตพา ทุกท่านนะครับ ไปดูในเรื่องของ Handle กันก่อนนะครับ Handle ตรงนี้ จะเป็นส่วนที่อันนี้คือรายละเอียดที่ทาง YouTube เขากำหนดมาให้เลย มาดูภาพรวมของ Handle นะครับ ผมต้องการที่จะอ่านให้ฟังเหตุผล เพราะว่าการอธิบายบางครั้งก็ไม่แม่นยำ ตรงนี้เราเอาข้อมูลข้อเท็จจริงจากทางYouTube ที่เขากำหนดมาเลยนะครับ ผมชอบติดว่า Google ก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่า ตัว YouTube เองก็เป็นบริการของ Google นั่นเองนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาตรงนี้ภาพรวมของ Handle คือ Handle เป็นสิ่งที่ใช้ค้นหาและเชื่อมต่อกับ Creator บน YouTube Creator คือคนทำช่อง YouTube นั่นเอง โดยเป็นตัวอักษรระบุ ช่องสั้นๆที่ไม่ซ้ำกัน ที่ไม่ซ้ำกับช่องอื่น ซึ่ง ต่างจากชื่อช่องนะครับ และจะขึ้นต้นด้วยสัญลักษณ์ at เช่น at แล้วก็ your YouTube creator คือคุณจะใช้ at อะไรก็ได้ อย่างผมเนี่ยใช้ at Ninetechno ก็คือเป็นชื่อช่องของผม โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนั้น แต่ว่าในบางครั้งถ้าเราตั้งภาษาไทยไปยาวๆแล้วเนี่ย มาสร้าง handle แล้วบางทีมัน มันยาวจนเกินไปเราไม่สามารถที่จะใส่ ข้อความภาษาอังกฤษที่เหมาะสมได้ ก็อาจจะต้องใช้เป็นชื่ออื่นที่เหมาะสมแทนนะครับ อ่ะเรามาดู ช่องทั้งหมดจะมี handle ที่เชื่อมโยงนะครับ ซึ่งสามารถใช้ค้นหา ค้นหาคือเวลาที่เราไปค้นหาไฟล์วิดีโอ ไปค้นหาช่องในช่องค้นหาของ YouTube เนี่ยเราก็พิมพ์ at อย่างของผมพิมพ์ @Ninetechno เข้าไปในช่องค้นหาของ YouTube นะครับพอกด enter ปุ๊บ ก็จะมีวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับชื่อของช่องของผมขึ้นมาอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัว handle เองเนี่ยดีดีในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ในการสื่อสารกับผู้คนนะว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณอยากจะไปช่องของผมนะ คุณไปที่ @Ninetechno แล้วก็กด enter คุณก็จะเจอช่องเจอวิดีโอต่างๆ มากมายเลย นะครับ และโต้ตอบกับ ผู้ใช้รายอื่น เวลาที่เราไปคุยนะครับในช่องอื่นๆ ไปคอมเมนต์ไปอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะไป at ได้นะครับ ถ้าหากว่าเรารู้จัก handle ของเขา หรือว่าถ้าเกิดคนอื่นรู้จัก handle ของเราเขาก็ at Ninetechno ว่าอย่างนั้นอย่างนี้ก็แล้วแต่จะไปตอบคำถามไปพูดคุยไปแลกเปลี่ยนกัน เพราะฉะนั้น ตัว handle เองจะมีประโยชน์ตรงนี้นะครับ ทั้ง Creator และผู้ชมอันนี้คืออ่านอาจจะอ่านขาดไปสักนิดนึงใช้ค้นหาและโต้ตอบกับผู้ใช้รายอื่น ทั้ง Creator และผู้ชม นอกจากนี้นะครับ Handle จะกลายเป็น URL ใหม่ของช่องบน YouTube ด้วยนั่นก็คือแบบนี้เลยครับ คือเป็น youtube.com แล้วก็ slash at ชื่อ handle หรือว่าชื่อช่องของเรา คุณสามารถใช้ URL นี้เพื่อ นำผู้คนไปยังช่องได้ ก็อย่างที่บอกคือเอาแบบเนี้ย youtube.com/at ตามด้วย ชื่อของช่องหรือชื่อ handle ที่เราได้ตั้งเอาไว้ก็จะเข้าสู่ช่องได้เลยรวดเร็วมากตรงนี้เราก็เอาไปแชร์ตามโซเชียลเอาไปบอกเพื่อนเราได้ทั้งหมดเลย รวดเร็วมากนะครับ เพราะฉะนั้น handle คุณต้องคิดให้ดี แล้วก็ต้องตระเตรียมเอาไว้ อันนี้หลังจากที่คุณดูวิดีโอนี้คุณก็เอาไปเตรียมได้เลยนะครับว่าคุณจะต้องทำยังไงนะครับ โอเคYouTube นะอยู่โดยแต่ละช่อง อันนี้ขอตัดสรุปตรงนี้นะครับ โดยแต่ละช่องจะมีเพียง1 handle เท่านั้นนะครับ คุณจะเห็น handle ในตำแหน่งต่างๆ เช่น ความคิดเห็นการพูดถึงและในช็อต handle จะแสดงในตำแหน่งอื่นๆ มากขึ้นในอนาคตนะครับ นอกจากนี้คุณยังใช้ handle นอกจากนี้คุณยังใช้ handle นอก YouTube เพื่อโปรโมทช่องได้อีกด้วย อ๋อ ก็คือนะการนำ URL ของ handle ของเราที่มี handle ติดอยู่เนี่ยไปโปรโมทนะครับ ทีนี้เรามาดูหลักเกณฑ์การตั้งชื่อ handle บางครั้งผมอ่านเนี่ยบางทีผมก็ต้องขออภัยด้วยว่าบางทีติดติดขัดขัดเนื่องจากว่าผมก็ต้องการบรรยายที่จะให้เข้าใจได้ง่าย ๆนะครับ บางครั้งการอ่านก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าภาษาพูดกับภาษาเขียนไม่ค่อยจะได้ลงตัวกันง่าย ๆนะครับ เรามาดูหลักเกณฑ์การตั้งชื่อ handle นะครับ ต้องทำยังไง handle ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ต่อไปนี้ก็คือมีอักขระ3ถึง30 ตัวอักษรประกอบด้วยตัวอักษรที่เป็นตัวอักษร และตัวเลขคละกันเห็นไหมครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ A ถึง Z พิมพ์เล็กก็ A ถึง Z แล้วก็0ถึง9 Handle สามารถมีขีดด้านล่างได้ underscore นะครับ ขีดกลางสั้นก็ได้แล้วมีจุดก็ได้ เพราะฉะนั้นคุณก็ลองเอาไปพิจารณาดูว่าถ้าหากว่าคุณตั้งชื่อ handle ด้วยตัวอักษรหรือตัวเลขเพียงอย่างเดียวแล้วเกิดปัญหานะครับ คุณก็ใช้ underscore ใช้ dash ใช้ dot ได้นะครับ ไม่เหมือนกับ URL นะครับ หรือหมายเลขโทรศัพท์ โอเค ไม่มีผู้ใช้ ไม่มีผู้อื่นใช้งานอยู่ หมายความว่าถ้า handle นั้นมีคนใช้งานแล้วเขาตั้งไปแล้ว เราก็ตั้งไม่ได้ เราก็ต้องเปลี่ยนชื่อ handle ไปเรื่อยๆ เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของ YouTube ก็ประมาณนี้ 150 เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงอ่ะหลักเกณฑ์ของ YouTube ก็ประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของการสแปมคุณต้องไปอ่านรายละเอียดต่างๆ เหล่านี้นะครับ สรุปว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของ Handle เอาไว้ใน description นะครับ ถ้าสนใจเพิ่มเติมคุณเข้าไปอ่านได้เลยนะครับ ว่าคุณจะตั้ง Handle ได้อย่างไร แล้วก็ที่มันจะถูกต้องมากที่สุดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เพื่อให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นนะครับ หลังจากที่เขาให้ข้อมูลต่างๆ เหล่านี้มาและมีชื่อนะครับ มี Handle เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ปรากฏว่าเขาได้ตั้งชื่อ Handle ให้เรา แต่เรายังไม่โอเค แบบนี้เขาบอกโอเคนะ คือเวลาเขาใส่ชื่อ Handle ให้เราทาง YouTube เนี่ยเขาตั้งมาให้เราเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น at ที่บางครั้งมีขีดกลางมี M1 JP หรือตัวอื่นๆ เราบอกว่าเฮ้ยเราไม่โอเค นะครับ เราไม่โอเคเราสามารถตั้งใหม่ได้ แต่ว่าชื่อช่องของผมเนี่ยผมตั้งเป็น IT สามัญประจำบ้าน อันนี้ก็จะเห็นว่าเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ ตัวอักษรภาษาไทยปนกันได้นะครับ อ่ะโอเค ตอนนี้ Handle เขาตั้งให้ผมมาเนี่ย ผมบอกไม่ชอบผมก็ลองเปลี่ยนดู ปรากฏว่าผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เป็น @itlover ปรากฏว่ามีคนใช้แล้ว ผมจำเป็นที่ต้องแก้ไข ผมทำการเติมตัวเลขเข้าไป 2 ตัว เติม 99 เข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นช่องของผมที่ชื่อว่า IT สามัญประจำบ้าน จะชื่อว่า @itlover99 ตอนนี้ถ้าคุณเอา @itlover99 ไปค้นหาใน YouTube คุณจะเจอช่อง IT สามัญประจำบ้าน แบบนี้โอเค เข้าใจนะครับในส่วนของ Handle ตั้งค่าทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ คุณคลิกไปที่สร้างช่องได้เลย หลังจากคลิกไปที่สร้างช่องได้แล้วเขาจะปรากฏหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาครับนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ YouTube Studio ซึ่ง YouTube Studio ตรงนี้เป็น เขาเรียกว่าหลังบ้านของเรา ที่เราจะเข้าไป manage จัดการไม่ว่าจะเป็นการอัปโหลดไฟล์วิดีโอ ปรับแต่งช่องนะครับ เช็คเนื้อหา เช็คสถิติ เช็คความคิดเห็นเข้าไปดาวน์โหลดไฟล์เสียงต่างๆ เราจะใช้ YouTube Studio เพราะฉะนั้นคลิกไปที่ปุ่มดำเนินการต่อ หลังจากที่คลิกไปที่ปุ่มดำเนินการต่อเสร็จเรียบร้อย จะปรากฏหน้าแดชบอร์ดแบบนี้ขึ้นมาครับ อันนี้พร้อมแล้ว เราได้สมัครในส่วนของการเปิดช่อง YouTube เรียบร้อยแล้ว คุณสังเกตนะ ช่องของคุณชื่อ IT สามัญประจำบ้านก็ปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้อมูลต่างๆที่ เครื่องมือต่างๆที่เราจะใช้ในการปรับแต่งช่องหรือว่าจัดการกับช่องของเราก็จะอยู่ในส่วนทางด้านซ้ายมือพอคลิกไปปุ๊บก็จะมีรายละเอียดแสดงอยู่ตรงกลางหน้าจอตรงนี้นะครับ และเมื่อ คลิกเข้าไปที่ชื่อของเราตรงนี้นะครับจะมีเมนูปรากฏขึ้นมาแบบนี้ก็แสดงในส่วนของ IT สามัญประจำบ้านก็คือชื่อช่องที่เราตั้งไปแล้วก็ประกอบไปด้วย Handle ที่เราได้ตั้งเอาไปนะครับก็ประมาณนี้นะครับพอ เราคลิกเราก็จะเห็นในส่วนนี้นะครับ และเมื่อเราเดี๋ยวผมขอย้อนนิดนึง และเมื่อเราคลิกไปที่ช่องของคุณตรงนี้นะครับช่องของคุณ เขาจะพามาในส่วนนี้เลยเราก็จะเห็นเหมือนกับที่ ผู้ชมท่านอื่นๆที่เข้ามาเยี่ยมชมเนี่ยมองเห็นนั่นก็คือจะมีเมนูแบบนี้แล้วก็มีส่วนในการจัดการวิดีโอในส่วนในการปรับแต่งช่องนะครับซึ่งเราก็สามารถเข้ามาคลิกเครื่องมือต่างๆเหล่านี้นะครับเพื่อจัดการปรับแต่งช่องหรือว่าจัดการวิดีโอของเราแน่นอนครับการสมัครช่อง YouTube ของเราเนี่ยเสร็จเรียบร้อยตั้งแต่หน้าจอนี้และเรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่าที่ผมให้เข้ามาดูในส่วนของช่องของคุณเนี่ย มันยังมีรายละเอียดที่เราจะต้องคุยเพิ่มเติมกันนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็จะเอาไว้คุยใน EP ต่อๆไปเพื่อไม่ให้คลิปวิดีโอนี้ยาวจนเกินไปจนน่าเบื่อนะครับหวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเป็นกำลังใจให้กันหน่อยและถ้ามีคำถามใดๆนะครับอย่าลืมพิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยครับผมเข้ามาตอบในทุกๆคำถามอย่างแน่นอน EP นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ